สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้วันศุกร์ครับจัดให้แบบล้นๆครับรถเข้าใหม่ครับทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยฮะหาเงินกันว้าวุ่นเลยครับผมบอกแบบนี้ครับว่ารถเข้าใหม่สไตล์300 Garage นะฮะเข้ามาเพียบแล้วก็รับซื้อรถไม่อั้นครับมีรถอะไรส่งมาได้เลยครับรับซื้อไม่อั้นครับเรามีพันธมิตรที่คอยตีราคารถให้สำหรับคุณครับรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์รถบ้านรถตลาดเรารับซื้อหมดไม่อั้นครับสำหรับท่านใดที่อยากจะขายรถแล้วนะฮะแล้วเปิดรับสมัครเซลล์ด้วยเรามีเซลล์ว่างอีก2อัตรานะฮะแล้วก็แอดมินอีก1อัตราด้วยเปิดรับสมัคร sales team ด้วยเซลล์ออนไลน์ของเรานะฮะใครที่อยากจะขายรถในโชว์รูม300 Garage โดยที่ไม่ต้องลงทุนเลยมาเป็น sales team ของเราไปโพสต์ขายจบปุ๊บได้รับค่าคอมในการแนะนำเลยครับง่ายๆสไตล์300 Garage ครับผมต้องบอกแบบนี้ครับเราเปิดรับสมัครมากแล้วก็เรามี Line Open Chat ด้วย Open Chat นี่คือรถเข้าใหม่ของเราครับสามารถเข้ามาเป็นสมาชิกของเราได้รับเข้าถึงรถเข้าใหม่ของเราและราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษครับเฉพาะ FC เท่านั้นเข้ามาด่วนพิมพ์ไลน์ด้านล่างเลยนะ 300_garagelife นะฮะแล้วทักเข้ามาบอกขอเข้า Line Official หน่อยครับหรือในไลน์ในคอมเมนต์นะฮะหรือใน YouTube จะมีคอมเมนต์ด้านล่างว่ากดเข้ากลุ่ม Official ของโชว์รูมนะครับเข้ามาเลยฮะเราจะมีราคารถใหม่ๆครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วย ผู้ใหญ่หลายๆท่านครับที่มีที่ดินที่ปลูกสร้างแล้วก็ดีไม่ปลูกสร้างแล้วก็ดีแล้วมีที่ อยู่ใน พระราม2กาญจนาภิเษกนะฮะพระราม5ตลิ่งชันอยากจะ สนับสนุนน้องชายคนนี้หรือเด็กคนนี้นะฮะอยากจะได้ที่เพิ่มสัก1แปลงครับประมาณสัก1ไร่ถึง2ไร่นะฮะหรือมากกว่านั้นอะไรเงี้ยลองคุยดูว่าจะจอยเวนเจอร์กันหรือจะทำอะไรกันได้นะครับก็เปิดรับนะฮะเปิดรับทั้งหมดครับเปิดรับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่แล้วกันใครอยากจะสนับสนุน300 Garage คนนี้ให้เติบโตขึ้นแล้วกันก็ฝากด้วยแล้วกันครับอยากจะ up ตัวเองขึ้นนะฮะก็อยาก upscale ในเรื่องของโชว์รูมด้วยแล้วก็ยอดขายที่เติบโตขึ้นให้เพื่อสถานที่ให้เพื่อรองรับกับยอดขายด้วยนะฮะใครที่อยากจะมา support น้องคนนี้ก็ติดต่อกันมาได้นะครับอ่ะเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์แล้วหนึ่งนะฮะกดแชร์ให้ก่อนละกันทีมงานครับกดแชร์ตามกลุ่มให้ผมด้วยนะทีมงานกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมไลค์แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยจะได้มีคนติดตามเข้ามาเยอะๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในทุกช่องทางของพวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะฮะเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับนะฮะลุยครับลุยครับ ลุยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตกดแชร์แป๊บหนึ่งแล้วกันครับก็อยากดูคันไหนนะฮะอยากดูคันไหนลุยกันได้เลยครับอยากดูคันไหนลุยกันได้เลยครับเพื่อนๆครับ นะฮะวันนี้เรามีรถเข้าใหม่เพียบขออนุญาตนะครับ ขอ broadcast ก่อนนะฮะเข้าไปที่กลุ่มรถเข้าใหม่ นะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าเราจะมาคุยเรื่อง300 Garage แล้วกันมาวันนี้เรามีรถเข้าใหม่เป็นรถใหม่ป้ายแดงด้วยนะซึ่งรถใหม่ป้ายแดงล็อตที่แล้วเราขายหมดแล้วแคนบัสไปแล้วนะฮะแคนบัสไปเรียบร้อยแล้วโคเปนไปเรียบร้อยแล้วจิมมี่ไปเรียบร้อยแล้วแต่เรายังมีรถใหม่นะฮะสอบถามได้แคนบัส นะฮะราคาพิเศษแล้วก็โคเปนราคาพิเศษจิมมี่ราคาพิเศษปี 2023 มีทุกสีนะฮะแล้วก็ยังมีในส่วนของ Land Cruiser VX 300 ตัวใหม่นะครับ Prado ตัวใหม่โหมีเยอะมากเรามีรถสต็อกแล้วก็เรามี Alphard Vellfire เอาผ่านเวลไฟนะฮะรถเนี่ยเราจองไปแล้วเรามีมา10คันนะฮะเราจองไปแล้ว4คันนะฮะตอนนี้ จองไปแล้ว4คัน เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนะฮะเอาผ่านเวลไฟนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ นี่ครับ เอาผ่านเวลไฟครับคันนี้มีสีขาวสีดำนะฮะสีขาวสีดำมี10คันก็ราคาเปิดไปเลย489 489 warranty 3 ปี 50,000 โลเลยขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องให้คุณเลย489ครับมาก่อนได้ก่อนมีรถเลยรถจะลงผมวันที่26นี้นะฮะลูกค้าที่จองผมมาแล้วได้รถแบบ 100% ได้รถแบบ 100% ไม่ได้ตั้งแบบเอารวย5ล้านกว่าแบบคนอื่นครับผมตั้งแบบว่าผมไม่ได้ลงทุนมีผู้ใหญ่มาให้ผมทำผมก็ทำ นะฮะก็เล็กๆน้อยๆเราก็แบ่งปันกันไปไม่ได้เป็น คนที่ขายรถ เพื่อแบบโหได้เป็นกอบเป็นกำเราก็ขายเพื่อสนุกเราอยากสร้างโปรไฟล์ตัวเองครับใครอยากจะ support เราก็ติดต่อมาได้เลยอ่ะคันนี้ดีกว่าเรามาสเต็ปวากอนคันนี้ดีกว่าฮะ นี่เป็นไงเดี๋ยวนี้เดินปุ๊บกุญแจกดปั๊บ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 เลยเป็นไงทีมงานฮะ นะฮะทำได้คันเดียวคันต่อไปไม่กดละใช่ป่ะ อ่ะสเต็ปวากอนอ่ะเดี๋ยวแอดมินไอ้ทีมงานถ่ายไป เปิดมาสเต็ปวากอนป้ายแดงครับคนอื่นขาย249เอาไปครับ229 229มีเพียงคันนี้คันเดียวเท่านั้น 2,290,000 บาทติดจอกลางให้ด้วย ติดจอกลางให้ด้วยครับ แล้วรถคันนี้นะสวยสีขาวสวยๆเดิมๆสภาพดีๆนะฮะรถใหม่ป้ายแดง0กิโลครับรถใหม่ป้ายแดง0กิโลไม่ต้องพูดเยอะถ้าคุณหาอยู่นะจบแน่นอนจบแน่นอนครับสำหรับรถคันนี้นะจบแน่นอนครับ นะฮะจบแน่นอนนะฮะ จบแน่นอนสำหรับสเต็ปวากอนคันนี้สวยๆสีขาวครับ 2,290,000 บาทเนี่ยให้พี่โบ๊ทด้วย 2,290,000 บาทครับของคันสเต็ปวากอน 2,290,000 บาทครับ ด่วนนะครับ ผมโปรโมชั่นพิเศษดีกว่า ภายในสิ้นเดือนนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่22 22 ถึงวันที่ 30 ครับ ถ้าคุณซื้อสเต็ปวากอนคันนี้ ที่อื่นขาย 249 ผมขาย 229 ไม่เป็นไร ไม่เอากำไรก็ได้ฮะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีค่าจดทะเบียน นะฮะฟิล์มเบาฟุ้งรอบคัน จอ command กลาง 1 ตัว ก็ไง 2,290,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 1,600,000 บาท 1,700,000 บาท ถ้าคุณซื้อวันนี้ จองวันนี้รถใหม่ป้ายแดง เลขตัวถังคันนี้เลย รถคันนี้ 2,290,000 บาท ฟรีประกัน ฟรีค่าจดทะเบียน ฟิล์มเบาฟุ้งเซรามิกเกรดพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีให้รอบคัน สไลด์ส่งถึงหน้าบ้านคุณด้วย เอาดิผมท้าชนเลยฮะ 2,290,000 บาทคันเดียวเท่านั้น ใครใจถึงโอนจองเลยฮะผมบอกเลยว่าเดือดที่สุดในตลาด ฟังแอดมินฟังราคาไปด้วยนะฮะ แอดมินฟังราคาด้วย นะฮะแอดมินฟังราคาด้วย ทีมเซลล์ครับเมื่อวานใครรับเคส สเต็ปวากอนครับลูกค้าตาบอกยังไม่โทรหาครับ นะฮะรบกวนโทรหาด้วยครับ สเต็ปวากอนนะฮะมีเพียงคันเดียวเท่านั้น 2,290,000 บาทมีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะฮะมีคันนี้คันเดียวเท่านั้นครับผมขายแบบว้าวุ่นเอางี้ดีกว่าดูอยู่ต้องมีว้าวุ่นน่ะ ดูอยู่ต้องมีว้าวุ่น 2,290,000 บาทสำหรับคันแรกนี่ฮะวันนี้ผมขายแบบโคตรเดือดเลยดีกว่าไหนๆแล้วเปิดแบบเปิดฉากแล้วอ่ะเคแมน เฮ้ยเอาไปนี้ก่อนดีกว่ายังไม่เคแมนไปรถเราไปไล่รถใหม่ป้ายแดงก่อน รถใหม่ป้ายแดงฮะ GR86 ผมมั่นใจว่าผมมีคนเดียวตอนนี้ GR86 10 year anniversary ครับครบรอบ10 ปีระหว่าง GR86 กับ FT86 ครับนะฮะ FT86 ก็คือตัวแรกของมันย้อนเวลามา10 ปีมาเลยทำตัวพิเศษออกมาเป็นสีส้มพิเศษครับ 2,890,000 บาทเขาขายกันสามารถซื้ออินเทอร์เน็ตเปิดดูได้เลยครับ 2,890,000 บาทครับ 2,890,000 บาทครับผมคุยกันแบบนี้ฮะ ผมขายครับ 2,690,000 บาท 2,690,000 บาทเหลืออีกเพียงคันเดียวคันนี้จองแล้ว คันนี้จองแล้วฮะผมขาย 2,690,000 บาท นะฮะแถมฟิล์มให้คันนี้แถมประกันแถมอะไรไม่ได้เพราะมันไม่เหลือแล้วก็รถมันใหม่มากผมขายถูกมากๆแล้ว ให้ไปหากันเลยฟิล์มบาวฟุ้งเซรามิกเกรดพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีครับคันนี้มีจอกลางป่ะ แถมจอกลางให้1ตัวนะฮะ เฮ้ยเราให้แคมเปญลูกค้าพิเศษอะไรบ้าง
แถมฟิล์มครับ จอครับ warranty 3 ปี 50,000 โล
แล้วอีกมีอะไรไหม
แล้วก็ขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องสไลด์ส่ง
ผมแถมให้เท่ากันเลยสไลด์ส่งนะฮะสไลด์ส่งให้1ครั้งตอนส่งมอบขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องแถมฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีเบาฟุ้งให้ด้วย warranty 3 ปี 50,000 กิโลด้วยครับ แบบชิวๆ 2,690,000 บาทพิเศษตรงไหนรู้ป่ะ ในประเทศไทยเนี่ยมีหลายคันแต่เกียร์ธรรมดาแต่อยู่ที่ผมเป็นเกียร์ออโต้ครับ 2,690,000 บาทหาที่ไหนครับ คุณจะหาที่ไหน 2,690,000 บาทครับคุยไม่ต้องเยอะไม่ต้องโม้เยอะฮะเราคุยด้วยราคาและคุณภาพและของแถมครับ 2,690,000 บาทคุณได้ Toyota GR 6 10 year anniversary ผมบอกให้ผมประมูลรถที่ Apple ล่าสุด รถยึดอ่ะ เปิด 2,350,000 บาท ตัวธรรมดาของผม 10 year anniversary 2,690,000 บาท ป้ายแดงจัดไฟแนนซ์ไม่เสียดอกด้วยครับ ไม่เสียดอก จัดไฟแนนซ์เสียดอกเบี้ยรถใหม่ จัดไฟแนนซ์ไม่เสีย VAT 7%ย้ำนะฮะ เดี๋ยวแม่งคนเอาไปเอาคลิปก่อนหน้านี้ผมไม่เสียดอกเนี่ยมายืนยันกับกูอีก เสียดอกเบี้ยรถใหม่ นะฮะ แล้วก็มี VAT 7%ครับ ไม่มี VAT 7%ครับ ถ้ารถมือสองจะมี VAT 7%ไม่มี VAT 7%ครับนะฮะ เหลือเพียงอีกคันเดียวนะ คันนี้จองแล้ว คันนี้จองเรียบร้อยแล้วเข้ามาแล้วติดจองเรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าไปเช็คมาทั่วประเทศแล้วครับ ยังมาจบผมเลย ผมแนะนำครับ ถ้าคุณจะซื้อไม่ต้องเช็คครับ รถผมแค่ search อินเทอร์เน็ตคุณก็รู้แล้วครับว่าผมแม่งถูกที่สุดแล้วก็แถมให้คุณแบบพิเศษจริงๆไป นะฮะสำหรับรถใหม่นะครับ รถใหม่นะครับอ่ะรถเข้าใหม่ของ 300 การาจเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆครับ 718 ครับ สีฟ้าเดิมสีบรอนซ์ครับคันนี้ ไมล์เท่าไหร่ไม่รู้คันนี้ไมล์7เท่าไหร่ ไมล์9,000ครับไมล์9,000คนหนึ่งขาย 499 ผมขอขายราคา พิเศษเลยดีกว่า พิเศษแบบสุดๆ พิเศษแบบสุดๆครับ คนอื่นขาย 499 5 ล้านกว่า ผมขาย 4,790,000 บาท 4,790,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้4 ล้าน 5ฮะ ด่วนนะฮะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้น มีเพียงคันเดียวเท่านั้น รถสวยไมล์9,000 ล้อแม็กนะฮะ แต่งครบหมดเรียบร้อยแล้วล้อฟอนด้วยนะ สวยๆ 4,790,000 บาทอ่ะ ให้ insert ดูไปเรื่อยๆครับ เปิดประตูหน่อยทีมงานมาช่วยเปิดหน่อย นะฮะ ทีมงานช่วยมาเป็นทีมงานช่วย support หน่อยฮะ วันนี้ผมไลฟ์เยอะนะ รถมันเยอะคุณต้องช่วยผมนะครับ ไม่ไหวนะฮะ ปิดประตูด้วยครับ ร้อนครับ 4,790,000 บาท Boxster 718 ครับ คันนี้สีดำสีบรอนซ์รับสติ๊กเกอร์มาแสนกว่าบาทครับ สีฟ้า จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณสัก4 ล้าน 5แล้วกัน จริงๆ จัดได้เต็มนะ อยู่ในเครดิตของลูกค้านะฮะ และแถม warranty คุณ 1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆว่าสไลด์ออนฟรีคุณ 24 ชั่วโมง 4,790,000 บาทครับ 4,790,000 บาทครับ นะฮะคุณเอ็กซ์ครับเข้ามาพิมพ์อะฮะคิดถึงครับอะฮะเมื่อวานนัดผมก็ไม่มานะฮะเขาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่สอนอะไรหลาย ๆ เรื่องครับ รวมถึงสอนให้ผมรู้จักคำว่าทิ้งด้วย นะฮะ อะไรนะ ประมูลอะไร ผมเล่าให้ฟังผมไปประมูลรถน้องพี่ผมโทรให้ปรึกษาคันนี้ควรซื้ออะไรซื้อเท่านี้น้องซื้อเกินอย่าไปซื้อนะ เราก็โทรไปหาเลยพี่ผมซื้อเกินไม่ได้เลยแม่งใครไม่รู้แม่งแย่งไปอ๋อพี่เอง ครับ นะฮะก็ดูไว้แล้วกันลูกค้าก็ดูไว้ว่า X Home Car ทำแบบนี้กับผมอะแล้วเขาจะไม่ทำกับลูกค้าได้ยังไงครับหยอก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 แล้วตรงไหนรู้ว่ากูลง Facebook กูบอกว่ารถกูขายให้สะเทือนกันขาวเลยมาลง1.29 ล้านถ้าเขาขายไม่ขาย1.29 ล้านนะให้ทุกคนไปประนามเขาด้วยนะ มาแกล้งในคอมเมนต์กูด้วยอ่ะ X Home Car ฮะนะฮะ ผมรู้ราคาเขาซื้อ17กว่าเขาจะมาลง1.29 ล้านอ่ะ ผมจะแคปไว้ตอนไปเดี๋ยวอย่าให้เห็นว่าลงขายนะกูจะแคปข้อความนี้ไปลงเดี๋ยวก่อน มึงเจอกูแน่ พี่เอ็กซ์เจอกูแน่ นะฮะ หยอกหยอกกันเล่นๆนะฮะสวัสดีพี่บอยครับหายไวๆนะฮะพี่บอยครับสู้ๆนะฮะเป็นกำลังใจให้นะฮะที่พักหัวหินบานแสนคาสวยทุกคันเลยขอบคุณครับสวัสดีคุณอดุลเวชครับก็ขายเสื้อผ้าระดับพันล้านแล้วนะฮะก็หลังๆแดกข้าวด้วยก็ไม่ยอมไปนะฮะ เขา support ครับ คนใหญ่คนโตเรามันตัวเล็กนิดเดียวเขาก็ไม่อยากคุยนะฮะอ่ะขายกระโดดีกว่ารถส่วนตัวครับ10 ล้าน5 แสนรวมผ่อนถ้ามันแพงไปสัก9 ล้าน 9ได้ไหมหรือแล้วใครอยากได้ต่อราคามา ขายแบบแบ่งปัน ไม่ไหวแล้วผ่อนไม่ไหวแล้วเฮียผ่อนเต็มไปหมดแล้วผ่อนเยอะแยะไปหมดแล้วรถชื่อผมเองขาย9 ล้าน 9 แสนบาทไม่รวมเลขทะเบียน49ครับสมบัติชิ้นสุดท้ายของผมผมเก็บไว้นะฮะไม่ขายนะครับ49นะครับ อ่ะรถคันนี้เป็น Lambo Gallardo LP 560-4 ปี 11-12 ครับรถ service มาแล้ว 700,000 ครับแล้วก็เดี๋ยวมีเปลี่ยนยางใหม่มีล้อฟอสใหม่ custom BC ฟอสมาแล้วขอบ 20 นะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นด้วยนะฮะแล้วก็ service ไป 700,000 9 ล้าน 9 แสนบาทครับ9 ล้าน 9 แสนบาทถูกใจถูกราคาคุยกันได้ครับจบได้จบทุกราคาครับจบได้จบทุกราคาครับคันนี้สวยจริงๆนะฮะรถส่วนตัวผมเองชื่อผมเองเลยนะฮะอ่ะ Carrera S ครับ11 ล้าน 9พอ11 ล้าน 9ครับ Carrera S คันนี้ครับเกรยอน นะฮะจัดไฟแนนซ์ได้10 ล้านนะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าก็ลุยกัน Huracan 21.9 จองแล้วนะฮะมีคนจัดไฟแนนซ์อยู่วันนี้รอผลนะครับ Corvette จาก 899,000 บาทขายดาว 799,000 บาทผ่อนเองเดือน196,000อีก44 งวดเบ็ดเสร็จ9 ล้าน 4ครับรวมดอกเบี้ยเรียบร้อยหมดแล้วเจียไลท์ไปแล้วนะฮะ Cayman จาก 229 เอาไป 215 แล้วกัน 215 คันนี้ 215 ด่วนเลยนะฮะแล้วก็ Aston Nürburgring 4,990,000 บาทราคาต่อรองได้ขายได้ขายรถฝากขายอยู่แล้วไม่มีต้นทุนครับนะฮะผมไม่มีต้นทุนอยู่แล้วนะฮะไปต่อคันนี้รถอะไรวะสีขาวเนี่ย E Coupe E Coupe 299 ราคาต่อรองได้นะฮะนี่รถรุ่นพี่ฝากขายนะฮะอ่ะ BMW Z4 BMW Z4 คุยกันแบบนี้ครับ รถคันนี้คือ BMW Z4 รถจดประกอบสีขาวโอนเข้าชื่อทะเบียนชื่อผมเลยนะ คันนี้ขายไม่ได้กูเก็บไว้ขับก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเก็บไว้มีเดี๋ยวราคาขึ้น Z4 คันนี้เป็นเครื่อง 2.5 สีขาวเปลี่ยนสีเดิมเป็นสีดำแล้วก็พ่นเป็นสีขาวกับสีนะฮะเบาะแดงพวงมาลัย Kevlar รถสภาพสวยใช้สมบูรณ์นะฮะคันนี้ เปิด 899 ใช่ป่ะ เปิด 899 ผมขายแบบลั่นๆแล้วกันผมลดให้เหลือ 859ไม่พอถ้าซื้อผมภายในวันนี้ถึงวันที่30นี้นะฮะเซลล์กำลังรอคออยู่นะ859ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนด้วย ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนด้วยฮะ ขัดสีเคลือบแก้วสปาในสปาห้องเครื่องด้วยทีมแอดมินเขียนราคาจดราคากันด้วยนะฮะไปไล่ราคาดูด้วยไม่ให้ลูกค้ามาด่าทีหลังนะฮะ ลูกค้ามาด่าผมทีหลังนะครับว่าลูกน้องทำงาน support ส้นตีนอะไรครับไม่สามารถรู้ราคาครับ นะฮะกดด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ลูกค้าคนนั้นก็บอกผมว่าจะกลับมาดูตอนนี้ก็ยังไม่กลับมาดูรบกวนวินวอนกลับมาดูด้วยไม่รู้ไปได้ที่อื่นหรือยังผมล่าสุดคุยพี่อึ่งพี่อึ่งบอกว่ายังไม่ได้ซื้อนะฮะก็มาซื้อที่ผมได้นะฮะ อ่ะ 859,000 บาทครับ 859,000 บาท ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนครับเอาดิกูแถมแบบหนักหน่วงอะ เต็มคาราเบลฮะ เอาแล้วฮะเราเสร็จข้างในแล้วตอนนี้ความสะดวกสบายที่ไลฟ์ข้างในแล้วจบแล้วมันเหลือข้างนอกแล้วครับคุณมาดูเนี่ยผมให้คุณเดินมาดูรถข้างนอก ดูรถข้างนอกครับ ผมต้องทนเจอแสงแดดครับ ก็กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยผมขออ่านคอมเมนต์ก่อน นะฮะขออ่านคอมเมนต์ก่อน เฮ้ยคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอะนะฮะ ไหนพิมพ์คอมเมนต์หน่อยได้ไหมฮะ164ท่านคอมเมนต์แล้วบวกแชร์ได้ไหมฮะ คอมเมนต์แล้วบวกแชร์ได้ไหม อยากคอมเมนต์พูดคุยอะไรคอมเมนต์มาได้เลยฮะคอมเมนต์แล้วบวกแชร์ได้ไหมฮะ วันนี้เราไปงานเปิดตัวโรตัสด้วยนะ electric ตัวใหม่ นะฮะก็จ้างงานได้นะเรายังรับงานอยู่หลังๆเนี่ยมีลูกค้าที่เป็นสปอนเซอร์เราอยากจะเข้าสปอนเซอร์จ้างเรารีวิวนะฮะก็ วอนแจ้งให้ชัดเจนด้วย กูคุยอะไรเสร็จปุ๊บบอกไม่เอากูเอาปะกิ่ง เดี๋ยวนี้ นะฮะขอบคุณครับก็เป็นกำลังใจให้กับป้ากิ่งนะฮะแต่ก็ช่วยรักษาน้ำใจแชมป์300ด้วยนะฮะ ส่งราคาไปบอกว่า คุณแชมป์คะอยากได้อยากได้คุณแชมป์อยากได้300 กะรัตมาร่วมงานเลยครับส่งเสนอไปช่วยเอาคุณแชมป์ออกได้ไหมคะ ครับ นะฮะไปกันต่อไป อันนี้งานของจริงครับ เราไล่จากข้างหน้าก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยเดินเข้ามาแล้วกันนะฮะ มา เราไล่จากข้างหน้าเลยฮะ นิกสัน 350Z ครับ เปิดประทุนรถจอดจัดไฟแนนซ์ได้ 900,000 บาท เอาไปนะวันนี้นะ เอาไปราคาพิเศษนะ คันนี้คันเดียว เอาไปราคาพิเศษนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขัดไฟหน้าให้เก็บสีให้รอบคันรถ service มาแล้ว โปรโมชั่นพิเศษครับ 1,190,000 บาท เอาไป 1,100,000 พอ ราคานี้มีคันเดียว 1,100,000 รถเปิดประทุนสีแดง ขายตามสภาพนี้นะหมายความว่าเดี๋ยวขัดสีให้เก็บไฟหน้าให้ service ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะทำมาหมดแล้วอ่ะ 1,100,000 บาทไม่มี warranty รถปีเก่ารถซิ่งไม่มี warranty นะฮะแต่เราการันตีโอนขนส่งหรือจัดไฟแนนซ์ได้รถผิดกฎหมายไฟแนนซ์ไม่รองรับอยู่แล้วนะฮะสบายใจได้ครับอ่ะคันนี้ซีรีส์7ตั้งอะไร799หรือเท่าไหร่ ตั้งอยู่อะไร ตั้งอยู่อะไร เท่าไหร่นะ799เหรอ699 699ใช่ไหมซีรีส์7คันนี้730 Li เบนซิน699ก็ถูกที่สุดในตลาดแล้วรถเดิมสีเทา แรปดำ พิเศษครับ 659,000 บาทฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนคันเดียวไม่ต้องคิดเยอะขายตามสภาพนี้ เข้าใจนะ นะฮะไปกันต่อครับ กู๊ดแคทดีกว่าขายกู๊ดแคทแดกดีกว่า กู๊ดแคทรถผมเองไม่ 13,000 ไม่ 13,000 ครับ899เนสไพ899 899เนสไพครับ899ให้หมดนี้เลยกูจะถอดล้อตอนแรกกูให้หมดเลย ให้ล้อเก่าไปด้วย899นะฮะขายเงินสดนะ899มินิ659ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนไปเลย659มีคันเดียว พานาเมล่าเท่าไหร่ตั้งเท่าไหร่659 659ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนนะฮะคันนี้ เข้ามาใหม่269ผมโปรให้249มีคันเดียวเท่านั้นจองแล้วด้วยแล้วลูกค้าไม่รู้ยึกยักจะเอาไม่เอานะฮะส่งใครมาเลยเดี๋ยวคืนจองเลยไม่รู้เอาไม่เอาคืนจองเลยทีมเซลล์แม่งจบไม่ได้ก็คืนจองไปมีคนอยากจะได้เยอะแยะ249ถูกที่สุดในตลาด นะฮะ อ่ะอีวอล์ก 1,590,000 บาทลด 200,000 เหลือ 1,390,000 บาทฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนมีคันเดียวเท่านั้นด่วนนะฮะ9 speed กูขายราคา7 speed 9 speed 1,390,000 บาทฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอน อีคูป1,490,000ลูกค้าฝากทำไม่ได้คันนี้เท่าไหร่ 1,900,000 1,059,000นะฮะ 1,059,000รถลูกค้าฝากขายทำโปรไม่ค่อยได้269ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนไปเลยมาแต่ง 999,000 บาทครับหลังคาแก้วเครื่อง 1,200 ตัวท็อปนะฮะ 990,000 ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนมาอีคูป1,490,000ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่399ลูกค้าก่อนอันนี้399นะฮะแต่วันนี้ลด 500,000 เลย349ใครอยากได้นะฮะรถผู้ใหญ่ฝากขาย349เท่านั้น349นั้นแถมฟรีประกันภัยฟรีจัดฟรีโอนให้ด้วย นะฮะ FJ Cruiser อยากได้ติดต่อมานะ SLK R1717 สัก799ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนคันที่แมนจองแล้วรถตู้คันนี้เอาไป1,890,000พอฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนด้วยอะ ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอน1,890,000นะฮะ ZG ตัวท็อป Cayenne คันนี้ Cayenne ไฮบริด minor change 2,090,000 บาท warranty ให้คุณ1 ปีเต็มเครื่องเกียร์แล้ว warranty แบตให้คุณด้วยแบตเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลย แบตกำลังจะไปเปลี่ยนใหม่เลย นะฮะแล้ว warranty ให้คุณปีหนึ่งด้วยแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง warranty ปีหนึ่งแบตแล้วก็เครื่อง 10,000 กิโลนะฮะแล้วก็ ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนด้วย 2,090,000 บาทมีคันเดียว Cayenne ดีเซลครับคันนี้เอาไปเลยโปรพิเศษผมอะมี Cayenne หลายคัน Cayenne คันนี้เฉพาะคันนี้คันเดียวนะรถผมเอง นะฮะรถคันนี้ผมเอง 2,490,000 บาทเอาไป 2,290,000 บาทฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอน ไม่เหลือขายแม่งแบบไม่เหลือคันนี้จองแล้วนะฮะ คันนี้ Cayenne 599รถตู้1,690,000ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนไปเลยฮะ1,690,000ดูหน้าด้วย อัลฟาไอ Vellfire X 1,650,000นะไอ้1,690,000ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอน รถตู้ผมครับ 3,390,000 บาท Exclusive เล้า2018มีไฟแนนซ์อยู่8มีไฟแนนซ์อยู่2 ล้านกว่าใช้เงินดาวน์ประมาณ800,000 กว่าอยากได้ราคาไหนโทรคุยเลยไม่ต้องคุยว่าส่วนลดอันนี้รถผมเองผมชิบหายฉายที่นี่อยู่แล้วไม่เป็นไร นะฮะ มีกันไหนอีก มา DC5 1,59,000อยากได้ราคาไหนโทรคุยเลย DC5 1,59,000 Z4 1,59,000นะฮะ Mercedes-Benz S-Class ลูกค้าขาย2 ล้านกว่าแต่ต่อราคาได้ขายได้ขายเลยใบหลักหมื่นจิมมี่ขายแล้ว จิมมี่เรามีรถใหม่ป้ายแดงนะฮะจิมมี่รถใหม่เรามีรถใหม่ป้ายแดงทุกสีปีโมเดล 2023 อันนี้ 2020 จะราคาถูกกว่าแต่ 2023 ผมบอกเลยว่าคนอื่นขาย1.7 ล้านแต่ผมขายให้ไม่ถึงนะคนอื่นขาย1.79 ล้านผมขายต่ำกว่าคนอื่นเอาราคาที่อื่นมาเทียบกับผมเลยผมขายให้ถูกกว่าคุยแบบนี้ นะฮะก็สำหรับวันนี้ใครอยากได้รถคันไหนติดต่อมาได้ขายทุกคันดันทุกราคาศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเปิดบริการทุกวันนะฮะทุกเวลาทีมเซลล์เราพร้อม 4-5 คนนะฮะคอยดูแลพวกท่านนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากจะขายรถซื้อรถติดต่อเราได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคำพูดบางประการอาจจะส่อเสียดหรือ ไม่ฟังแล้วไม่สบายใจหูต้องขอโทษไปทางที่นี้ด้วยสำหรับผมนี่แชมป์300ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
อยากให้คุณมาลอง 300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garagelife คุณอยังมัวแต่มองลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ yeah.